สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้เราก็มีเรื่องราวจากทางเพจอาเซียนมองไทยมาให้ทุกท่านได้ฟังกันอีกแล้วนะครับโดยทางเพจอาเซียนมองไทยเขาก็ได้โพสต์วิดีโอพร้อมกับข้อความเอาไว้ว่าถ้าไล่ลำเพื่อสุขภาพก็พอไหวแต่เอาไปสู้บนเวทีจริงไม่ได้หรอกช้าเกินไป footwork ก็ไม่มีต้องเรียนรู้อีกเยอะมวยหน้าใหม่จากโพสต์ดังกล่าวนะครับก็ได้มีประชาชนชาวเน็ตได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้เป็นจำนวนมากเลยนะครับวันนี้เราจึงได้หยิบยกความคิดเห็นของชาวเน็ตมาให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันจากท่านแรกกันก่อนเลยนะครับโดยท่านที่ได้มากล่าวไว้ว่าซ้อมไว้โชว์ประเภทสวยงามคอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าควรกราบไหว้บรมาจารย์จาพนมคอมเมนต์ท่านต่อมาครับม้วนมือกับท่าช้างจาพนมต้องมาคอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวไว้ว่าเอาเป็นว่าคนที่ต่อยมวยไม่เป็นก็ต่อยชนะได้นะครับเอาแค่ปัดป้องการโจมตีของอีกฝ่ายก็ยังไม่สามารถทำได้เลย <laughs> ฮ่าฮ่า คอมเมนต์ท่านต่อมายืนลำล่อเป้าแบบนั้นนะเจอลูกถีบทีเดียวเรียบร้อยคอมเมนต์ต่อมาอยากเห็นตอนสู้สิงโตตัวจริงในสวนสัตว์จังคอมเมนต์ท่านต่อมาเอาจริงๆนะฝรั่งนะลำลายสวยกว่า <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ท่านต่อมาครับลำแบบนี้นะต้องไปสู้กับสำนักเส้าหลินคอมเมนต์ท่านต่อมาเป็นชาวกัมพูชานะครับสวยงามมาก คอมเมนต์ท่านต่อมาเน้นสวยไม่เน้นใช้งานคอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวไว้ว่าลุงลุงป้าป้าน่ะเขาก็ลำอยู่นะตามสวนสุขภาพคอมเมนต์ท่านต่อมาเป็นชาวสปป.ลาวนะครับงดงามพลิ้วไหวดั่งสายลมสมแล้วที่เป็นที่หนึ่งคอมเมนต์ท่านต่อมาเทควันโดยังมีภูมิเซวงเล็บไล่ลำมวยไทยก็ยังมีลำไหว้ครูแล้วทำไมกุนขแมจะมีลำกุมขมับไม่ได้ล่ะฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ต่อมาครับพอๆกับลำไทยเก๊กไว้ยืนยืดเส้นบริหารร่างกายคอมเมนต์ท่านต่อมาถ้าแค่ออกกำลังกายนะพอได้อยู่นะแต่ถ้าสู้แบบจริงจังเนี่ยไม่ได้แน่นอนคอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวไว้ว่าถ้าแค่ท่าทางนะใครก็ทำได้ต้องไปดูตอนสู้จริงๆมองดูแล้วไม่น่าอยู่ครบยกโดนเตะก้านคอหลับก่อนแน่ๆคอมเมนต์ท่านต่อมาเคยถามพวกกะมีในไทยเขาบอกว่าไม่รู้จักเรื่องแบบนี้นะเขาไม่บันทึกไว้หรอกค่ะไอคอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวไว้ว่ามวยโชว์ครับท่าทางสวยงามแต่ว่าไม่ทันเหมาะกับการเต้นโชว์เอาท่าทางสวยๆของชาวบ้านมารวมไว้ด้วยกันโดยเฉพาะท่าทางของจาพนมคอมเมนต์ท่านต่อมาแต่งซะเต็มขาดไม่ได้ก็คือธงชาติคอมเมนต์ท่านต่อมาครับน่ากลัวสุดๆทำไมไม่เป็นมหาอำนาจของแถบนี้แปลกมากๆคอมเมนต์ท่านต่อมาของจริงนะต้องซ้อมกับกระสอบทรายก่อนจากนั้นนะก็ลงนวมกับคนจริงๆถึงจะใช้ต่อสู้ป้องกันตัวได้ คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวไว้ว่าจาพนมน่ะเขาก็คิดท่าขึ้นมาเพื่อความสวยงามดุดันสำหรับการแสดงแต่พี่แกน่ะก็ดันเสพถึงและก็คิดว่ามันคือท่วงท่าสำหรับการต่อสู้คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวไว้ว่าแบบนี้น่ะบ้าหนังองค์บากแน่นอนเขาคิดมาเพื่อการแสดงไม่ใช่ชกบนเวทีดูท่าก็มั่วแล้วแต่อยากจะทำถ้าให้ทำใหม่ก็คงไม่ซ้ำคอมเมนต์ท่านต่อมาครับไม่เหมาะกับการต่อสู้จริงจังแต่เหมาะสำหรับการประกอบการแสดงเหมือนมวยจีนมวยปล้ำคอมเมนต์ท่านต่อมาอย่าบอกนะว่าท่าลำนี้นะฆ่าสิงโต คอมเมนต์ท่านต่อมาจาพนมคิดขึ้นเองเขาบอกใช้ในการแสดงแต่เขมรนะไม่รู้คิดว่านี่นะคือวิชาการต่อสู้ก็เลยเคลมคอมเมนต์ต่อมาถ้ามวยแบบนี้นะล่วงแน่นอนเหมือนในหลายรายที่ล่วงไปคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าถ้าการต่อสู้พวกนี้ไปเรียนกับเขมรจะเอาไปใช้ทำอะไรได้นอกจากเอาไปเต้นอวดสาวๆมาเรียนกับโรงเรียนที่เขาสอนสตันท์แมนในไทยดีกว่าอย่างน้อยก็เอาไปทำอาชีพเป็นตัวประกอบหนังได้เผลอๆอาจจะโด่งดังได้แบบจาพนมก็ได้คอมเมนต์ต่อมามีนักสู้หลายคนดูองค์บากแล้วก็เกิดแรงบันดาลใจกลายเป็นนักสู้อาชีพไปก็มีหลายคนทั้งในวันหรือว่าค่ายอื่นๆแต่เขมรเนี่ยขึ้นสมองเลยได้ไอเดียเคลมเป็นสุดยอดวิชาประเทศตัวเองซะเลยคอมเมนต์ท่านต่อมาเป็นชาวกัมพูชานะครับอย่ารู้มากเกินไปคอมเมนต์ต่อมาลอกเลียนแบบจาพนมซึ่งเป็นนักแสดงวงเล็บไม่ใช่ครูมวยหรือว่านักมวยคอมเมนต์ต่อมากล่าวไว้ว่าเหมือนกังฟูเอาไว้ให้ยืดเส้นยืดสายใช้งานจริงไม่ได้คอมเมนต์ต่อมาจีนควรเก็บลิขสิทธิ์ลำไทยเก๊กคอมเมนต์ต่อมากล่าวไว้ว่าเริ่มต้นฝึกแบบนี้ก็ได้เรียกว่าท่าฟอร์มแล้วก็เพิ่มความเร็วแล้วก็ความหนักหน่วงแล้วถ้าซ้อมกับคู่จริงนะท่าพวกนี้ก็จะเปลี่ยนไปอย่างที่พวกเราเห็นต่อยกันจริงนั่นแหละคอมเมนต์ท่านต่อมาครับถ้าสลักการผสมปูนไว้บนกำแพงนะผมจะไม่กล้าเถียงอะไรเลยครับอันนี้นะยอมเขาเรื่องเดียวจริงๆคอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวไว้ว่าถ้าเลียนแบบเขาน่ะมันต้องเนียนๆเป๊ะๆแบบนี้นะมันจึกๆจักๆได้หน้าลืมหลังฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ต่อมาดูจาพนมเยอะก็แบบนี้แหละตอนเด็กๆเราก็เป็นคอมเมนต์ท่านถัดมาเฮ้ยมันอยากได้จริงๆแทบจะคัดลอกแล้วก็วางแต่ว่ายากหน่อยนะบ้านมันคงไม่มีคอมพิวเตอร์คอมเมนต์ต่อมาก็ทรงเดียวกันกับวิชากังฟูเส้าหลินน่ะใช้ไล่ลำแล้วก็ถ่ายหนังคอมเมนต์ต่อมาครับหน้าตรงด้านสมองต้องโง่ขนาดไหนถึงลอกเลียนแบบท่าการต่อสู้ในหนังแล้วก็บอกว่านี่คือศิลปะการต่อสู้โบราณประจำชาติแถมประกาศว่าตนเป็นต้นตำรับเสียด้วยนะคอมเมนต์ต่อมาแบบนี้นะคือออกกำลังกายเด็กๆนะก็ทำได้นาทีนี้ของจริงก็คือบัวขาวบัญชาเมฆนักชกชื่อดังของไทยนี่แหละของแท้หลายคนนะเลียนแบบแต่ว่าไม่เหมือนคอมเมนต์ต่อมากล่าวเป็นสั้นว่า แบบนี้สิงโตก็กินเรียบสิคอมเมนต์ต่อมาครับอย่าเพิ่งรีบแซวสิแกะตามไม่ทันคอมเมนต์ต่อมาเลิกเล่นมวยกระโดดมาลำมวยไทยอีกแล้วเหรอคอมเมนต์ต่อมาครับชกแล้วลงมาขอตังคนดูมวยเขมรคอมเมนต์ต่อมาเนี่ยนะเขาเอาไว้สำหรับลำแก้บนครับคอมเมนต์ท่านต่อมาครับไม่น่าล่ะโดนก้านคอหลับประจำเหม็นเอ้ยมวยสลีปคอมเมนต์ท่านต่อมาเขาจะรู้ไหมว่าท่าทางที่เห็นในหนังน่ะเขาออกแบบกันมาเพื่อใช้ในหนังและก็ใช้ในฉากแอคชั่นดูเสร็จแล้วก็มโนไปเรื่อยจริงๆคอมเมนต์ต่อมาถ้าสู้แบบนี้นะสิงโตฆ่าไปแดกแน่นอนเห็นบอกว่าคิดขึ้นมาเพื่อการต่อสู้กับสิงโตดูจากลักษณะท่าทางงงว่ารอดมาได้ยังไงฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ต่อมาครับป้าท่าทางน่ะงดงามหน้าเกรงขามหน้าอนิจจาแขนหักขาเดี้ยงมากี่ลายแล้วคอมเมนต์ท่านต่อมาครับมันก็เหมือนมวยจีนนั่นแหละครับเขามีไว้เพื่อสุขภาพท่าสวยจริงแต่ว่าสู้ป้องกันตัวจริงๆไม่ได้เอาไว้แค่ออกกำลังกายพอไหวคอมเมนต์ท่านต่อมากุนขแมมวยกัมพูชาไร้อนาคตต้นกำเนิดนำมาจากหนังไทยองค์บากฉายปี สองพันสาม กุนขแมไม่ได้ดังในโลกแถมก็ยังก๊อปปี้กติกามวยไทยคอมเมนต์ต่อมาเต้นรายการสู้จริงนะก็คงล่วงไปตั้งแต่วิแรกละมั้งหาก็ตรงที่มันมีโยกคอด้วยคอมเมนต์ต่อมากล่าวไว้ว่าสิงโตสูญพันธุ์หมดก็คราวนี้แหละคอมเมนต์ท่านต่อมาจาพนมน่ะเขาฝึกมวยจีนมาก่อนก่อนที่จะเอามวยไทยมาผสมการไล่ลำแล้วมันก็ไปแกะเอาจากหนังมาเป็นของตัวเองและคอมเมนต์สุดท้ายของวันนี้นะครับโดยท่านนี้ได้มากล่าวไว้ว่าคนที่จัดแข่งขันมวยในเขมรคนแรกก็คือคนไทยแต่กษัตริย์นโรดมรับไม่ได้ที่ใช้คำว่ามวยไทยให้ใช้คำว่ามวยเสรีแทนต่อมาพยายามหาศัพท์ที่คล้ายกันก็คือโบกตอซึ่งเป็นลักษณะการไล่ลำมากกว่าต่อสู้ต่อมาก็ได้รับอิทธิพลเกี่ยวกับหนังต่อสู้ทั่วโลกมากองรวมๆกันและบัญญัติศัพท์ใหม่นามว่ากุนขแมและนี่ก็คือคอมเมนต์ของชาวเน็ตบางส่วนนะครับที่เราได้หยิบยกมาให้ทุกท่านได้ฟังกันหากว่าทุกท่านชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปต่อๆไปจากทางช่องของเราด้วยนะครับ